CIB รวบแก๊งป่วยทิพย์เคลมเงินประกันโควิดใช้เอกสารปลอมเคลมสินไหมโควิดรวม สิบสี่ ราย ลบขึ้นเหนือบ่รอดถูกรวบคาถนนอำเภอดอยสะเก็ด คุณผู้ชมครับ โอ้อย่างมาแสบแต่ว่าตำรวจสอบสวนกลางโดยกองกำกับการห้ากองบังคับการตำรวจทางหลวงได้เข้ายับกลุ่มนายสรัตและนางกุลธิดาสองผัวเมียเป็นคนอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีตามหมายยับของศาลนะครับในความผิดฐานฉ้อโกงปลอมเอกสารและใช้เอกสารปลอมเรียกร้องผลประโยชน์ตามกรมธรรม์ประกันภัยโดยมีการทุจริตหรือว่าแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จในการเรียกร้องโดยยับกุมได้บนถนนเลยนะครับที่ถนนหน้าเทศบาลตำบลเชิงดอยหมู่สามตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดก่อนหน้านี้เมื่อต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวนกองปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและปะว่ามีพนักงานบริษัทและกลุ่มบุคคลหนึ่งที่ใช้เอกสารปลอมแจ้งเคลมประกันยื่นขอรับเงินสินไหมทดแทนกรณีป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทประกันภัยก็หลงเชื่อจ่ายค่าสินไหมทดแทนผ่านบัญชีธนาคารของผู้เอากรมธรรม์จำนวน สิบสี่ รายรวมเป็นเงินกว่า สอง ล้านบาทภายหลังบริษัทประกันภัยปะพิรุธหลายอย่างจึงได้เข้าไปตรวจสอบไปยังคลินิกทาง เอ่อทางคลินิกทางการแพทย์ของผู้ออกเอกสารใบรับรองแพทย์ปะว่าเป็นเอกสารปลอมตึงหมด จึงเข้าปะพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลนี้ ต่อมาทางเจ้าหน้าที่สืบหูมาว่าผู้ต้องหาตึงสองคน คือหนึ่งในจำนวนผู้ต้องหาที่เอากรมธรรม์ประกันภัยหลบหนีขึ้นมาตังเหนือโดยใช้รถเก๋งมิตซูบิชิสีขาวเป็นยานพาหนะ ปะว่ามีรถอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลแม่เจดีอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายและอำเภอดอยสะเก็ดจึงมีการติดตามและตรวจสอบปะว่านายสรัตและนางกุลธิดาขณะจะหลบหนีเจ้าหน้าที่มาในพื้นที่ของอำเภอดอยสะเก็ดนะครับเจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการยับกุมผู้ต้องหาตึงสองรายยอมรับว่าเป็นบุคคลตามหมายยับและให้การว่าตัวเก่าเองตึงสองคนเป็นผู้ทำประกันภัยกับบริษัทแห่งนี้แต่โดยจ่ายเบี้ยประกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทช่วงสถานการณ์โควิดระบาดตัวเก่าได้รับการติดต่อจากตัวแทนบริษัทคนหนึ่งว่าสามารถยื่นเคลมประกันภัยโควิดได้แต่หากตัวเก่าได้รับเงินจากบริษัทแล้วขอให้แบ่งเกิงและโอนมาให้กับตัวแทนที่เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของเอกสารส่วนหนึ่งตัวเก่าจึงตอบตกลงและบอกว่าเอกสารที่ตัวแทนส่งให้บริษัทประกันภัยนั้นเป็นเอกสารปลอมหลังจากแจ้งข้อหาแล้วเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวตึงสองคนส่งพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป